พะโล้คากิมาแล้วครับ นี่ แกมพริกสดลูกโดดก็ว่ากันไป ผักกินกับก็เหมือนเดิมสลัดต้นหอมนะครับผม นี่คากิใส่ไข่ไปน้ำนะครับผม ไข่หาฟองเบาๆ สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่อง LuiNee กินแซ่บในต่างแดนเด้อพี่น้องกลับมาสู่โหมดเดิมแล้วนะครับผม ตอนนี้อาจจะยากแน่พี่น้องเพราะว่าเตรียมของเตรียมยังไหวตรุษจีนเนาะครับเนาะวันนี้ได้เมนูอ่าพะโล้คากิแล้วก็ใส่ไข่นะครับ มาสู่พี่น้องนะจะว่าพะโล้ไข่หรือว่าพะโล้คากิก็ได้นะครับ กินข้าวเจ้าครับเบาๆครับมื้อนี้ ข้าวเจ้ามื้อนี้บ่มีน้ำจิ้มกินเพียวๆเลยพี่น้อง ช่วยด้วยมือเหมือนเดิมผักกินกับเขาก็มีสลัดแล้วก็ต้นหอม แกมลูกโดดด้วยพี่น้องเด้อ ก่อนจะกินก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่อง LuiNee กินแซ่บต่างแดนนะพี่น้องหลังจากไปเที่ยวไทยมากอะหน้าดำกำมองครับผม อ้วนครับหน้าบานปึงซึ่ง สุขไหนเราจะได้ไปเที่ยวบ้านเรานะครับเนาะเที่ยวบ้านเฮากับครอบครัว ตามในคลิปครับผม มาครับมา คำแรกก็จะ นี่ฮะเห็นบ่ โอ้ย นี่ก่อนเนื้อเยิ้มๆเลย ต้มไปเปื่อยพี่น้องนะครับผม ไข่เขา คำใหญ่ หวานฉ่ำมาก นี่ ไม่ได้เฮ็ดไอ้น้ำจิ้ม กินเพี้ยวๆเลยพี่น้องคากิ ชอบมากนะฮะ นี่ตักใส่เลย มันก็จะใส่มือกินคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยบ่ใส่มันกินยาก อือ อืม ต้นหอม กินกับพะโล้คาเกะ เข้ากันเพราะว่าต้นหอมมันเผ็ดนิดๆ จะหนาวใส่ตู้กินพี่น้องเอ้ย อุณหภูมิลดลงไวมาก อืม ลูกโดด ไปเที่ยวบ้านกระมวลครับผมมีความสุข ได้ไปหาปลาช้อนกุ้งช้อนซิว ม่วนกุ๊บ ไปเจอบรรยากาศเดิมๆตั้งแต่เป็นเด็กน้อย ถ้ากลับช่วงปีใหม่ สูบน้ำปลา สูบน้ำห้วยห้องครับ อืม อืม รุมหัดเขา ต้มเปื่อยจนดูกร่อนออกเลยพี่น้อง ไปเที่ยวอยู่กรุงเทพกัน แต่เรื่องทางแน่ครับพี่น้อง จำเส้นทางที่เคยไอ้ เฮ็ดงานตะกี้ไว้แหละ เขาเฮ็ดใหม่เบิด ใส่ไข่เสริมน้ำครับ ครับผมฉ่ำๆ อร่อยมาก เดี๋ยวกันนะพี่น้อง อืม ครับ แค่จับยกก็รอดออกละ ไฟดับซ้ำ โอเคครับ ให้ลูกดวงทำ บางนี่ ตามตลาดคน คนร้ายครับ เจ้าหาซื้อของครับ ซื้อของเตรียมไว้ บ้านนี้ก็เจ้าจะ ก่อนจะจุดกินอ่ะ ก็เจ้าจะใช้เงินซื้อของครับแบบบ่แพงครับผม ก็เจ้าคิดว่าใส่ใส่ใส่ไปแล้วก็ได้ขึ้นมาหลายกว่าเก่าครับ อันนี้มันเป็นประเพณีของคนจีนนะครับผม งานแล้วเขาต้องเพิ่ม เขาได้กินอะไร <laughs> ว้าวครับ จำจำ ขอน้ำ มือกับมือ ลองไข่นะ เอาไปถ้วยพี่น้อง ได้ลูกโดดหน่อยอ่ะเผ็ด ทำเองพี่น้อง เหมือนเดิมครับกินบ่เบิดแบบใดว่าบ่สุภาพใดยากเด้อพี่น้องเด้อ ว่าบ่สุภาพใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องสุภาพทุกคนครับผมหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับบ๊ายบายเด้อพี่น้องผม